สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ นะครับ วันนี้ครูมาอธิบายใบงานที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ วิทยาการคำนวณนะครับ ใบงานนี้นะครับ ให้นักเรียนออกแบบบัตรแนะนำตัวเองนะครับ และตกแต่งให้สวยงามโดยมีหัวข้อที่ใช้ในการแนะนำตัวดังนี้นะครับ คือชื่อนามสกุล ชื่อเล่น สีที่ชอบ วันเกิด อายุ งานอดิเรกที่ชอบ อาหารที่ชอบ สัตว์เลี้ยงที่ชอบ กีฬาที่ชอบนะครับ วาดรูปตกแต่งให้สวยงามนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ จากนั้นอีกใบงานหนึ่งคือใบงานที่ สี่จุดสี่ นะครับ การซ่อมแซมนะครับ ให้นักเรียนยกตัวอย่างว่าเคยซ่อมแซมของใช้อะไรในบ้านนะครับ ด้วยตนเองบ้างนะครับ นักเรียนเขียนเลยนะครับ วิธีการซ่อมแซมก็คือถ้านักเรียนซ่อมแซมอะไรนักเรียนก็เขียนไปนะครับ ชิ้นนั้นอุปกรณ์มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็อธิบายเป็นขั้นตอนโดยวาดรูปภาพประกอบนะครับ อย่างในหนังสือนะครับ การงานอาชีพหน้า สามสิบแปด นะครับ ก็จะมีตัวอย่างแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนวาดแบบนี้มีภาพนะครับ พร้อมกับขั้นตอนนะครับ อ่านะครับ อะไรก็ได้ที่นักเรียนเคยซ่อมนะครับ มาหนึ่งอย่างนะครับ